สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิป random นะ เรามาดูกันว่าพลังงานของเขาในตอนนี้เป็นยังไงได้บ้างมาส่องเขาแล้วก็มาดูว่าคนที่คุณหันหลังให้ไม่ได้คุยกันนะคะ ติดต่อกันน้อยเนี่ยเป็นยังไงกันได้บ้าง ก็จะช่วยส่องแล้วกันนะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ มาดูก่อนว่าไพ่อยากบอกใบ้อะไรในสถานการณ์นี้นะคะ หรือตอนนี้ที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขา หรือว่าคนคนนี้อยู่ในหัวคุณอยู่เนี่ย ตัวเขาคนนี้นะคะไพ่อยากบอกใบ้อะไร เกี่ยวกับเรื่องของคนคนนี้ไพ่อยากบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนคนนี้ <coughs> การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจหรือว่าเอาไปเก็บไว้ <laughs> คิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาดีๆนะคะ ดูให้เป็น entertainment ดูแม้มันจะใช่มันจะใกล้เคียงก็อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจนะ อ่ะดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในตอนนี้เนี่ย มีพลังงานของการ say yes นะคะโอ้บางคนแต่งงานนะ เปิดใจนะคะ พร้อมที่ วางแผนเตรียมฮันนีมูนเลยก็ได้นะอ่ะไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นเขาเป็นคุณนะ แต่ว่าดูแล้วมีคนที่ say yes หรือว่าเป็นคนที่กำลัง โชคดีนะคะ Luck in your side it will help you attract more love นะคะ แล้วก็ honeymoon phase attending someone wedding หรืออาจจะได้ไปงานแต่งร่วมงานแต่งของใครก็ได้นะ ตัวคุณนะคะ ไม่คุณกับเขาแหละอ่ะอาจจะมีการแบบจะกำลังจะไปงานแต่งหรืออะไรอย่างนี้ไปดูงานคนอื่นนะคะ ไปร่วมงานคนอื่น คราวนี้มาดูพลังงานคุณก่อนนะ เป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ ว้าวไพ่ The World นะ คุณเป็นคนที่เดินทางบ่อยเดินทางเก่งนะคะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่เปิดโลกใบใหม่อยู่เสมอนะเป็นคนที่เปิดใจเปิดโลกนะคะ เป็นคนที่ complete ตัวเองได้ก็ได้นะ ว้าว พลังงานของคุณดีจัง พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเปิดใจรับคนใหม่เข้ามา หรือรับรักนะคะ รับความรัก แล้วก็ตอนนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่า luck is on your side ในชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้มีแค่คนคนนี้คนเดียวเข้ามานะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาจีบคุณอยู่ด้วยก็ได้ หรือถ้าคุณไม่มีก็แสดงว่าเขามีนั่นแหละ มีอยู่2อย่าง พอไพ่ Honeymoon Phase ขึ้นมานะคะ Honeymoon Phase เนี่ยอาจจะเป็นงานแต่งเขา ตัวคุณอยู่กับเขาแล้วเหมือนได้แต่งงานเหมือน sweet honeymoon หรือว่ากำลังจะได้ไปงานแต่งใครหรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่าคุณค่อนข้างเปิดใจเปิดกว้างนะ อันนี้มาดูเขากันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาในตอนนี้เป็นยังไงได้บ้าง ตัวคุณเป็นใครได้บ้างเป็นธาตุน้ำนะคะ ที่เห็นก็คือเป็นธาตุน้ำชัดเจน เป็นธาตุอื่นก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ธาตุนี้ก็ได้ ตัวเขาหรอมีพลังงานของ King of Wands นะคะ ดูเหมือนเขาในช่วงนี้เนี่ยจะมีพลังงานของความแบบ attractive นะ หรือกำลังแบบพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ ให้ดูดีดูหล่อ ดูสดใส ดูน่าดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนเตรียมตัวจะแต่งงานหรือเปล่านะถ้าไม่ได้เตรียมตัวแต่งงานนะ ก็แสดงว่าคนคนนี้เนี่ย มองหาความสุขแบบ Bliss Time อ่ะ ตัวเขาเนี่ย ดูเหมือนจะเตรียมตัวหล่อ เหมือนจะไปแต่งงานจริงๆแหละ ไพ่ The Justice ขึ้นนะคะ มีเรื่องของกฎหมาย เรื่องของ ข้อผูกมัด ความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นเนาะ หรือว่า บางคนกำลังจะไปหย่า แต่เป็นส่วนน้อยนะ คิดว่าที่จะไปหย่านะ เพราะดูเหมือนเขาพร้อมจะ ทำธุรกรรมในเรื่องของกฎหมาย กับสตรีผู้มีเงินคนหนึ่ง <laughs> มันดูแล้วมันไม่เกี่ยวกับคุณเลย เป็นคุณหรือเปล่า เพราะว่าดูตัวคุณแล้วไม่น่าจะนิ่งนะ ถ้ายิ่งเป็นเหตุการณ์ในเรื่องรักซ้อนนะคะ ตัวคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ย ก็มองดูว่าคุณพร้อมรอให้เขามา ยื่นความรู้สึกให้ หรือคุณก็พร้อมที่จะยื่นความรู้สึกให้กับเขาหรือเปล่านะ เพราะดูแล้วในขณะที่เขาเนี่ยเหมือนมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงในเรื่องของเงินของกฎหมาย ของอะไรบางอย่างเนี่ย ตัวเขาเองก็มีพลังงานของความเป็นโสดนะคะ ความแบบ ออกมาเช็คเรตติ้ง ความเจ้าชู้อยู่ในนั้น แต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่า luck is on your side คนที่ดูจะโชคดีเนี่ย คนที่ดูจะโชคดี คือคนที่ถูกแฮงเอาไว้ คือคนที่ถูกเพาส์เอาไว้ คนที่ถูกหยุดเอาไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ สถานการณ์นี้เนี่ย น่าจะมีคนที่มีอิทธิพล หรือมีอิทธิพล หรือว่า เป็นสาเหตุในการที่จะต้องตัดสินใจ ยังไม่ได้ถามเลยนะไพ่ขึ้นมานะคะ กระต่ายจะยังไม่พูดถึงไพ่สีใบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้คุยกันหันหลังให้กัน หรือว่าไม่ได้ติดต่อกัน ติดต่อกันน้อย คุยกันน้อย เหตุการณ์ไม่ชัดเจน เหตุการณ์ไม่เคลียร์เนี่ย ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง โอ้ เขาดูจะคิดวิตกกังวลในเรื่องราวของคุณมากนะ ขออนุญาตนะคะ ถ้ากล้องมันขยับไปขยับมานะ เพราะว่าโต๊ะมันไม่ได้ stable ขนาดนั้นนะคะ แล้วตัวตั้งกล้องมันก็ ดิ่งไปดิ่งมานะ เหมือนเขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องคุณนะ เขานอนไม่ค่อยหลับนะคะ เรื่องของคุณเนี่ย ที่เขาต้อง กดหยุดไว้ก่อนเนี่ย คือเขายังไม่ตัดสินใจอะไร เขายังแฮงเอาไว้อยู่ แล้วก็คิดมากอยู่นะคะ ถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเนี่ย ก็แต่มองว่าตัวเขามี passion กับคุณนะ เขาอยากจะให้คุณมาเป็นแม่ของลูก เขาอยากจะให้คุณมาเป็นภรรยาของเขานะคะ ในขณะที่เขาก็เป็นโสด หรือเขาทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะ ถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาอยากจะคุยกับคุณบางอย่าง อยากมีข้อตกลงร่วมกัน อยากให้ได้ข้อตกลงร่วมกัน อยากคุยอ่ะ หรือเขาอาจจะพยายามติดต่อคุณก็ได้นะคะ แต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นสัญญาณในการที่เขาจะติดต่อหรือพยายามอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะ พิมพ์ข้อความมาเยอะมาก แต่ก็ลบไปไม่คุยไม่พูดนะคะ เหมือนรอเวลา รอให้ทุกอย่างมันกระจ่าง รอให้ทุกอย่างมัน เห็นสัญญาณที่ดีอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้จะใช้เวลากับคุณค่อนข้างนานนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขานิ่งๆเงียบๆ หรือว่าเขาไม่มาแล้วแหละ คุณอาจจะคิดว่าเขา ไม่เลือกคุณแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนเขาจะคิดวิตกกังวลในเรื่องของคุณมากๆ เขาคิดในเรื่องของคุณเยอะมากนะคะ นอนไม่หลับ ถามว่ากดดันไหม ตัวคนคนนี้ไม่ได้กดดันนะ แต่ว่า คิดมากว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ที่เป็น third party รักสามเศร้า หรือถ้ามีคนอื่นหรือมีสิ่งอื่นที่เขาจะต้องเลือกอะ คนนี้พยายามชั่งน้ำหนักอยู่ แต่ก็ยังไม่ทำอะไร ชั่งน้ำหนักว่าอะไรถูกผิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลามากๆกับสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือ หวังว่ามันจะดี หวังว่ามันจะไปสู่จุดที่มัน แฮปปี้ทุกฝ่ายอะไรประมาณนั้นอะ แต่แน่นอนว่าเขาจริงจัง ถ้าเขาจะพูดอะไรออกมา มันจะต้องเป็นคำพูดที่จริงจังจริงๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ เป็นคนที่ เขาต้องการในชีวิต คุณทำให้เขา รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิต คุณเหมือนเป็นคนที่คอยสะกิดให้เขาได้เจอ หรือว่ามีไอเดีย ในการที่จะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย คนนี้อาจจะไม่ใช่ ผู้หญิงตั้งครรภ์ก็ได้นะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขา คุณเป็นเหมือน passion ที่ทำให้เขาอยากจะ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็ มีไอเดีย แล้วก็คลอดโปรเจกต์นั้นออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณเป็นเหมือนคนที่เป็นเหมือน คนที่เขาฝากอะไรเอาไว้ แล้วก็คุณจะช่วยทำให้เขาแบบคลอดมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้อะประมาณนั้นนะ ถ้าเขาไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะมีภรรยานะ แต่ก็แต่มองว่าตัวคุณก็รอที่จะให้เขาเปิดเผยในเรื่องราวของความรักกับคุณหรือความรู้สึกอยู่เนาะ แต่คุณก็เข้าใจแหละว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะคะ หรือคุณอาจจะดูว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็ยังเป็น friend zone อยู่ ตัวคุณเองก็ ยังใช้ชีวิตอยู่ใน bubble ของคุณอยู่ในโลกของคุณนะคะ ไม่ไปกดไม่รบกวนใคร ดูแล้วกระต่ายไม่ได้มองว่าคุณไปกดดันอะไรเขานะ แต่ตัวเขาเหมือนจะกดดันด้วยตัวของเขาเองหรือว่า ความถูกต้องหรืออะไรบางอย่างที่มันจะต้องแบบทำให้ถูกต้องในฝั่งของเขาอะซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบต่อชื่อเสียงหรือว่า ฐานะความเป็นอยู่หรือการงานของเขาก็ได้ หรือแม้กระทั่งเจ้านายของเขาที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ถ้าคนคนนี้เป็นแฟนเขาหรือเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็กลัวว่ามันจะกระทบกับคนคนนี้จากที่นิสัยของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเขาเป็นคนโสดแต่ว่า เขาทำงานแล้วเจ้านายผู้หญิงอาจจะหลงชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคอย support เขาตลอดเวลา ตัวเขาเองก็ กลัวว่าคนคนนี้จะรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดเผยหรืออะไรประมาณนั้น พอมาพูดถึงคุณเนี่ยตัวเขาก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการที่จะตัดสินใจ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ย มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็รอจังหวะที่จะให้มันแบบ เกิดขึ้นจริงอะ แต่ว่าพอพูดถึงการกระทำ practicing อะคือแบบตัวเขาอะยังใช้เวลา take time เหมือนเขาลองผิดลองถูกลองแล้วลองอีก คือ ก็ไม่เชิงทดลองอะเนาะแต่ว่าเหมือนรอเวลาให้มันแบบสุกงอมอะเหมือนเขารอเมล็ดพืช อันนี้มันเป็นเหมือนพืชเมล็ดพันธุ์เนาะเป็นซีดที่ดีอะค่อยเอาไปลงไปปลูก ให้มั่นใจก่อนว่าเมล็ดพันธุ์เนี้ยมันจะลงดินแล้วมันจะเติบโตจริง ๆ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือ เขาอยากมั่นใจแน่ใจก่อนว่า ตัวเขาจะอยู่กับคุณได้long term จริง ๆ ตัวคุณจะอยู่กับเขาได้ตลอดไปจริง ๆ แล้วอยู่กันไปแล้วมันไม่ ดับสิ้นอะมันจะเป็นเมล็ดพืชที่จะไม่ตายอะมันจะต้องเป็นเมล็ดพืชที่งอกงาม แต่เขามองว่าคุณเป็นเมล็ดพืชที่ดีนะคะ ความหมายก็คือคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดี อาจจะพื้นฐานในเรื่องของความรู้ พื้นฐานในเรื่องของความอดทน พื้นฐานในเรื่องของ การปลูกฝังอะไรประมาณเนี้ยกระต่ายมองเห็นอย่างนั้น เพราะคนคนนี้เขาเหยียบ พื้นตรงนี้ไว้แล้ว มันมีอะไรออกมาเนาะ แล้วมันเหมือนกับเขาดึงเอาเมล็ดพันธุ์จากพื้นดินอะเก็บไว้ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็มองว่าตัวคุณยังอยู่ในช่วงของ beginning อะซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาอะจะสามารถสร้างสรรค์อะไรที่มันแบบเติบโตขึ้นไปได้ไหมนะคะ คนคนนี้ก็ อาจจะคิดมากคิดเยอะเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องราวของอนาคตระหว่างคุณกับเขาก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะต้องใช้เวลา แต่เขามองเห็นแล้วว่าคุณมีศักยภาพเนาะเขาอาจจะมองคุณอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นราศีสิงห์ได้ เป็นธาตุดินได้ธาตุลมได้ มองดูว่าคือเขาอยากจะรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งเนาะซึ่งถามว่าเขาห่วงไหมเขารักคุณไหมเขาห่วงเขาหึงนะ มันขึ้นมาเป็นลักษณะของความหึงหวงนะคะ คนนี้แหละของฉันคนนี้แหละของเราประมาณนั้น หรืออาจจะอยากจะรอเวลาจนกว่ามันจะถึงเวลาจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยถึงณตอนนั้นอ่ะเขาค่อยตัดสินใจ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่า เขานะคะ มองว่าคุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับเขา คุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา โอ้โห คุณนำพาซึ่งความชัดเจนในเรื่องของ การมีชีวิตคู่นะคะ DY ความแบบ การแบ่งสรรปันส่วน ความสุขจอยเนาะ ความแบบสดใส ความแบบ เหมือนฮันนีมูนอยู่ตลอดเวลาระหว่างคุณกับเขาอะเวลาที่อยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ยตัวเขารู้สึกดี ยิ่งถ้าคุณเคยไปบ้านเขาหรือว่าเคยไปใช้เวลาร่วมกันอยู่ที่บ้านเขาอะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่นำพาซึ่งความมั่นคงในเรื่องของความสุขมาให้เขา แต่ก็อีกนั่นแหละเขากลัวว่าสิ่งนี้มันจะหลุดลอยหายไป กลัวว่าจะไม่อยู่กับเขานาน คนคนนี้กลัวในเรื่องของ ความไม่ยั่งยืน ซึ่งความไม่ยั่งยืนมันไม่มีจริงหรอก เห็นไหมน่ะ เขากลัวว่าคุณอะ จะมาแบบปั่นหัวเขามาแล้วก็ไป เหมือนถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจให้คุณแบบเต็มร้อยเต็มสิบอะ แล้วเขากลัวว่าสุดท้ายคุณจะงอน คุณจะโกรธ แล้วคุณก็วิ่งหนีเขาไป แล้วก็ทิ้งเขาไว้อยู่คนเดียว อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวเนาะ หรือว่ามันอาจจะเคยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ถามว่าอะไรที่คุณนำพาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับเขา เขารู้สึกว่าตัวคุณนำพาทั้งความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความอ่อนแอ ในขณะเดียวกันก็นำพาซึ่งความอ่อนแอมาสู่ตัวเขา คือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีจุดอ่อน คุณเป็นความอ่อนแอของเขา พอนึกถึงคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโหยหา มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอ่ะในแง่ของความเป็นคุณที่นำพาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คุณทำให้เขา บกพร่องในเรื่องของความแบบ ความเข้มแข็ง ความมี strength ในตัวเขาทั้งที่เขามาดมั่นมั่นใจ คือเขาอยากจะอยู่ในพลังงานเนี้ย ซึ่งมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง แต่ว่าพอเวลาที่เจอคุณมันทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect นะคะ แล้วก็เขาอาจจะโดนทิ้งได้เสมอเหมือนกันอะไรประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณนำพาเข้ามา แล้วอะไรที่เขาพยายามที่จะนำพาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับคุณ อะไรที่เขาพยายามจะนำพาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับคุณคะ อะไรที่เขาพยายามนำพาเข้ามา คือเขาอยากจะ คือเขามองเห็นความมั่นคงของคุณใช่ไหม พอเขามองเห็นความมั่นคงอ่ะ เขาก็คนเนี้ย ก็เลยมองถึงระยะยาว ระยะยาวๆจริงๆนะ ระยะแบบ long term อนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาอ่ะ พยายามที่จะใช้เวลากับมัน แต่ด้วยความที่เขามี passion เนาะ มีทั้ง passion มีทั้งไฟที่มันแบบความต้องการความเสน่หากับคุณอะบางครั้งมันก็อดทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขา เขาจะนิ่งไม่ได้ เขาจะทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ ครั้งคุณอาจจะมองเห็นว่าตัวเขาเงียบหายเงียบหายไปหรือว่าอยู่มามาหายหายอันนี้คือเขาพยายามที่จะ balance ตัวเองอยู่นะคะ พยายามที่จะใช้เวลากับสิ่งนี้ พยายามที่จะลดความแบบกระเฮี้ยนกระหือรือในตัวคุณลงอะ่ะ เออ เพื่อที่ตัวเขาจะได้มีเวลาไปคิดไปทำอย่างอื่น เพราะว่าคุณคือแบบ คุณคือจุดอ่อนของเขาอะ่ะ แต่หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เขาวนกลับเข้ามาหรือว่ามาเจอคุณเนี่ย ตัวเขาเองก็กลับมาสมดุลได้ อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวเลย แต่สิ่งที่เขาพยายามนำเข้ามาเขาบอกว่า คือเขาพยายามนำความสมดุลเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาพยายาม balance ตัวเอง หรือเขากำลังพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยต้องการคุณมากจนเกินไป จนบางครั้งมันเป็นเรื่องของการพึ่งพาทางความรู้สึก เวลาที่คุณอยู่กับเขามันก็สุขดีแหละ แต่เวลาที่คุณหันหลังหรือว่าคุณไปจากเขาหรือถ้าคุณโกรธเขาหรืองอนอะไรเงี้ย ตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาเคว้งคว้าง ว้าเหวนะเววานะคะ รู้สึกว่าโดนทิ้งไว้ข้างหลังอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เขาทั้งหวาดกลัว แล้วก็สิ่งที่เขาพยายามปรับปรุงตัวเองคือ การอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าหากว่าไม่มีคุณประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า action ถัดไปของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างคะ action ถัดไปของคนคนนี้จะเป็นยังไงคะเขาจะ take action อะไรไหมกับคุณ เขาจะ take action หรือติดต่อมาไหม กับคุณเนี่ย โอ้ มันจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน หรือคนคนนี้จะคิดอะไรได้กระทันหัน หรือว่ามีอะไรที่มันจะพังลงนะคะ ในฝั่งของเขาเนาะหรือว่ามีการทะเลาะกันกระทันหันก็ได้นะคะ เพราะเห็นว่าจะมีการขอโทษหรือว่าจะมีstep อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะกระเตื้องขึ้นมาแหละนะนิดหน่อยนะคะ ในการที่จะทำหรือว่าในการที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้ไปกับระหว่างความรู้สึกที่ว่าดึงตัวเองเอาไว้แบบ play safe เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้เนาะเออเพราะว่าเป็นไพ่ Queen of Cup นะคะ แต่สิ่งที่พยายามแสดงออกกับคุณคือ พยายามที่จะให้เราเป็นอะไรที่แบบว่า playfulness อะคืออยู่ใน safe zone แต่ว่ายังสนุกสนานกันอยู่ แต่จะไม่ commitment หรือว่าจะไม่ลง detail อะไรขนาดนั้น คนคนนี้จะเวลาที่เขาหาคุณอาจจะเข้ามาดูหยาบๆหน่อยอาจจะไม่ได้มาด้วยความรักหรือความรู้สึกโรแมนติกนะคะ แล้วก็ไม่ได้จะดูจริงจังในเรื่องราวของความรู้สึก แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาคิดมากคิดเยอะนะในเรื่องของคุณ แต่เขาพยายามที่จะอยู่ใน part ที่มันสนุกกับคุณอะพยายามอยู่ใน part ที่แบบว่า เออเราไม่ commit เราจะเป็นอะไรที่แบบ independent ต่างคนก็ต่าง independent ใส่กันอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าทั้งที่จริง ๆ แล้วในใจเขารู้สึกว่าตัวคุณอะทำให้เขาเหงาได้เสมออะเออ นั่นแหละ อันนี้คือความกลัว เขาเลยพยายาม balance คือคุณอาจจะเป็นคนที่บุคลิกสดใสร่าเริงไหม มันเลยทำให้คุณดู friendly แล้วก็ดูแบบ ดูเศร้ายาก เวลาคุณเศร้าคุณก็เศร้าแป๊บๆแล้วคุณก็กลับมาสดใสได้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึก amaze แล้วก็รู้สึกว่า เขาจะต้องเป็นเหมือนคุณให้ได้นะคะ มันเลยทำให้เขาก็ทำตัวเหมือนคุณไปเลย แบบดูแบบเจ้าชู้ดูไม่ commitment อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะเป็น คนคนนี้น่ะจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกเยอะรู้สึกมากมายให้กับคุณนะคะถามว่าเขาจะติดต่อกลับเข้ามาไหมหรือว่า take action อะไรเขาจะกลับเข้ามานั่นแหละแต่เขาจะกลับเข้ามาในลักษณะแบบเดิมๆก็คือมาแบบหยาบๆนะคะไม่ได้มาแบบโรแมนติกอะไรก็รอดูแล้วกันหยาบในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็แบบจำเลยรักอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือบางคนก็มาแบบ มา fierce fierce มาอ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้มาดูกันนะคะว่า ผลลัพธ์ในความสัมพันธ์นี้หรือว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ที่จะเกิดขึ้นระหว่างคนคุยน้อยคนคุยไม่ชัดเจนคนที่สถานการณ์เอียงว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแนวโน้มจะเป็นยังไงกันได้บ้างคะ ผลลัพธ์และแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีคนที่ พยายามเลี่ยงในการพูดคุยไหมเพราะกลัวนะ กลัวที่จะทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือกลัวที่จะมีการต่อรองนะคะ มีคนที่กลัวว่าจะมีการ ต่อรองความสัมพันธ์เช่น จะเลือกใครจะอยู่ฝั่งไหนจะอยู่กับเราหรือจะไปคบเขาถ้าคบเขาเราจะไปอะไรเงี้ยมันมีความกลัวอยู่กลัวในเรื่องของการถูกต่อรอง หรือกลัวที่จะพูดเริ่มต้นคุยอะไรเงี้ยเพราะว่าความผูกพันมันยังมีเนาะ สายสัมพันธ์ที่มันยังมีเนี่ยมันไม่เหมือนกับคำพูดนะคำพูดพูดแล้วก็แล้วพูดแล้วก็จบพูดแล้วก็ตัดแต่สายสัมพันธ์เนี่ย พูดแล้วจบตัดแต่ความสัมพันธ์เยื่อใยมันยังไม่ขาดง่ายๆนะคะดูแล้วคุณกับเขาเนี่ยเหมือนจะมีความผูกพันกันมามีสตอรี่ร่วมกันมา แล้วแต่ว่าคุณทั้งคู่มีความแตกต่างกันมากๆซึ่งมันต้องปรับจูนกันมากๆถ้าไม่พูดไม่คุยก็จะไม่มีความเข้าใจกันแต่อาจจะต้องใช้เวลานะกับคนคนนี้คุณอาจจะต้องได้พูดได้คุยก็ต่อเมื่อเขาแบบเปิดปากคุยกับคุณจริงๆอ่ะเขายอมเปิดปากเปิดใจที่จะคุยอันนั้นแหละคุณถึงจะสามารถคุยกับเขาได้นะคะคราวนี้มาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าไพ่อยากแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา แนวโน้มอ่ะถามว่าจะเป็นยังไงอ่ะก็คงจะได้มีการเปิดใจคุยกันบ้างแหละอาจจะเผยใจกันบ้างในเรื่องบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะได้บอกความจริงกันในบางอย่างนะคะแล้วก็จะมีการแบบ ไปต่อกันในความสัมพันธ์นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นการไปต่อแบบ อาจจะไม่ได้โรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะมีบางเรื่องที่จะต้องจบลงแล้วก็จากไปเพื่อที่จะให้มีสิ่งใหม่เริ่มต้นเข้ามาในบางคนบางกลุ่มคุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะไปข้างหน้ากันแล้วก็ลืมความหลังครั้งเก่าทิ้งไว้แล้วก็ move on ไปกับสิ่งที่มันจะเริ่มต้นใหม่เกิดใหม่กำเนิดเกิดใหม่บางคนมีลูกด้วยกันนะคะ การวนกลับไปในครั้งนี้อาจจะตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคะเลยที่จะต้องมีครอบครัวร่วมกันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันในเรื่องเก่าแล้วก็เดินหน้ากันต่อไป หรือถ้าบางคนบางกลุ่มตัวเขานะคะ ยังมีครอบครัวอยู่อะ ดูเหมือนกับว่ามันจะมีการไปข้างหน้าร่วมกันในความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะ แต่กระต่ายจะทิ้งไว้แค่นี้ เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับ ตัวเขาจะโสดไง เขาจะไม่มีครอบครัวติดตามมา อ่ะเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แวะสักหน่อย ตอนนี้ตัวเขาโสดไหมคะ ตอนนี้ตัวเขามีใครไหมคะ ตอนนี้คนคนนี้มีใครไหม เขาโสดหรือเปล่า เขาเคยให้ ความสัมพันธ์นี้เป็นที่หนึ่ง เขาเคยมีแฟนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ได้แต่คิดถึง ดูเหมือนกับมีการ ถ้าณตอนนี้เขาหย่าร้างเลิกลากับคนของเขาเนาะ นิ่งใส่กันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มองดูว่าตัวเขาก็ หันกลับมาเป็นคนโสดที่ 100% แหละ แต่ว่าก็ยังมีความคิดถึง แล้วก็ยังต้องให้ยังต้องจ่ายอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ เพราะกฎหมายมันรับรองว่าต้องจ่ายอะไรเงี้ย ก็มีการจ่ายอะไรกันไป แต่ถามว่าความรู้สึกเสียดายไหมก็เสียดาย เสียดายทั้งเงิน เสียดายทั้งความสัมพันธ์นะคะ เสียดายทั้งสองอย่าง ถามว่าคิดถึงไหมก็ยังคิดถึง ก็มองดูว่าตัวเขาอะโสดนะ ณ ตอนนี้เขาโสด เพราะงั้นเนี่ย ถามถึงเรื่องระหว่างคุณกับเขาในอนาคตอะ ตัวคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าตอนนี้เขาโสดแล้วนะคะ เพราะว่าคุณยังคิดว่าคุณยังอยู่ใน third party คุณก็เลยเฉยๆ รอให้เขา take action รอให้เขาเข้าหา แต่ว่ารักกิน your size นะ เปิดใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี honeymoon phase ก็แต่มองว่าคุณกับเขาแนวโน้มในอนาคตจะเป็นคนที่สนิทกันเหมือนเดิม หรือสนิทกันมากขึ้น สนิทกันเหมือนเดิมในความหมายที่ว่าคุณกับเขาเคยเป็นคนเก่ากันแล้ววนกลับมาใหม่ สนิทกันอีกครั้ง สนิทกันมากขึ้น ก็หมายความว่าคุณกับเขาเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมาเจอกัน แล้วเขาเพิ่งไปหย่าร้างมา แล้วคุณกับเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นเชิงบวก เชิงความเป็นครอบครัว ไปร่วมกันข้างหน้า แล้วก็จบในเรื่องราวเก่าๆ ให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ย คุณกับเขาอาจจะต้องเป็นทางรักทางเลือกกันไปก่อนนะ เพราะตัวเขาก็ยังไม่ได้อยากจริงจัง แล้วก็เขามองว่าคุณเองก็มีบุคลิกแบบนี้ ตัวเขาก็ยังอยากจะไปเรื่อยๆก่อนนะคะ playful กันไปนะ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ Oracle Cupid อยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถที่จะ lead หรือนำพาไปสู่อะไรได้บ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาคนที่คุยกันน้อยไม่ได้คุยกันหรือไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าหันหลังให้กันไปเนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะนำพาไปสู่อะไรบ้าง หรือว่าจะไปเจอคนใหม่รักใหม่ ไพ่ขึ้นมาว่ารักครั้งใหม่นะคะ รักครั้งใหม่อาจจะเป็นคนคนเก่าที่วนกลับเข้ามาอย่างที่บอกนะคะแล้วสนิทกันมากขึ้น จบกันไปแล้วเกิดสิ่งใหม่ขึ้น จะมีความโรแมนติกกันมากขึ้น มีเคมีที่เข้ากัน หรือกระตุ้นสัญญาณความแบบ กระตุ้น chemistry นะคะ กระตุ้นให้ แรงปรารถนามันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ในฝั่งของคนที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าไม่ได้อยากได้เขาแล้ว หรือว่าไม่ได้รอแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็น free will นะคะ แล้วแต่คุณเลย คุณจะรอก็ได้ไม่รอก็ได้ คุณไปหารักใหม่ก็ได้นะ ถ้าคุณไปได้นะ ถ้ามีคนเข้าหาคุณก็เข้าไปเลยนะคะ เปิดใจได้เลยเนี่ยไพ่ขึ้นมาเปิดใจได้เลย แล้วก็มันมี honeymoon phase หรือคุณอาจจะไปเจอคนใหม่ๆในงานแต่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ตัวเขานะตอนนี้เนี่ยพลังงานเกิดขึ้นว่าตัวเขาเป็นคนโสด แต่ถามว่าเขายังเสียดายยังคิดถึงคนเก่าไหมก็ยัง และนั่นแหละอาจจะทำให้คุณเองก็รู้สึกได้ว่าตัวเขาไม่ได้มาแค่คนเดียว เขาเอาพลังงานที่มีความแบบมีคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุณระวังตัวได้ดีก็ดีไปนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม แล้วส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ